I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ram. sp นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะก็จะมาทำคลิปจุดแอบนะครับผมมาหลังจากที่เราห่างหายกันไปอย่างเนิ่นนานเลยเนาะ จากแบบคลิปจุดแอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนอยากให้ทำนะครับผมสำหรับนี้ผมก็จะมาทำนะครับผมสามจุดแอบในเกม Free Fire ใหม่ล่าสุดที่ผมเป็นคนไปหามาด้วยตัวเองเลยนะครับผมมาถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมถ้าที่ไหนโดนที่ไหนถูกใจทุกคนก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าจะเอาไปบอกต่อให้เพื่อนหรือว่าจะเอาไปไต่แรงเองก็ได้นะครับผมโอเคไปรับชมโอเคครับผมสำหรับจุดแรกนะครับผมเราจะอยู่ตรงเออหอดูดาวนะครับผมตรงนี้นะครับผมถ้าใครมาให้เรามาตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าจุดนี้ที่ใครถ้าใครมาครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไอ้วอลสองลูกนะครับผมถ้าใครมาถึงก็เออให้เอาไอ้วอลมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเล็งก่อนนะครับผมโอเคครับผมให้เราตั้งไอ้วอลขึ้นมาบนเนินลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะลองกระโดดขึ้นไปดูนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ให้เราไต่ขึ้นไปบนไอ้วอลแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนไอ้หลังคานี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมเวลาเราขึ้นมาได้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เราจะเอาไว้สามารถแบบซุ่มยิงหรือว่านอนแอบยังไงก็ได้นะครับผมมุมนี้แบบโคตรเนียนนะครับผมกว่าศัตรูจะเห็นเราเราก็น่าจะฆ่ามันได้ก่อนแล้วนะครับผมนี่เราสามารถแบบจะนอนหมอบหรือจะทำอะไรก็ได้ขอแค่ไอ้วอลสองลูกก็พอนะครับผมจุดจุดนี้นะครับผมถือว่าเป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใครจะมาก็ประมาณนี้นะครับผมให้ทำตามแบบผมได้เลยนะครับผมมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อมาเลยนะครับผมอยู่สะพานก่อนถึงเออหอดูดาวนะครับผมนะให้เรามาเออขึ้นตรงที่ยิงตรงนี้แล้วให้เล็งตามผมได้เลยแล้วก็กดยิงไปได้เลยนะครับผมนี่ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วให้เรากระโดดขึ้นมาเรื่อยๆนะเนี่ยพอกระโดดขึ้นมาบนสุดมันก็จะเป็นที่ยิงที่ซุ่มแอบได้นะครับผมสำหรับแบบสายซุ่มยิงหรือว่าจะเป็นสายแอบพลาดไม่ได้เลยนะครับผมจุดนี้นี่เป็นน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดเลยนะครับผม ก็ดีจริงๆนะครับผมสามารถได้ใช้ซุ่มยิงหรือว่าจะไว้แบบแอบแคมป์แรงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆผมจะให้แนะนำให้พกปืนมากระบอกหนึ่งนะครับผมเผื่อจะซุ่มยิงหรือว่า จะเอาไว้แบบยิงศัตรูได้เออเวลาใกล้ๆขอบวงเนี่ยหรือว่าวงบีบมาทางนี้ก็สามารถไม่แอบกันตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคมาที่ตรงนี้ก็สำหรับเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปจุดต่อไปเลยนะครับ จุดสุดท้ายแล้วนะครับผมมาสำหรับจุดนี้อยู่ตรงโรงเก็บเครื่องบินนะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือต้องเตรียมรถมาคันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขับรถแล้วเราก็มาตรงเครื่องบินตรงนี้ให้เราขยับรถเข้าไปใต้เครื่องบินได้เลยเลยนะครับผมเดี๋ยวขยับตามผมได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวขยับเข้ามาประมาณนี้เดี๋ยวผมขอยกรถแป๊บนึงนะ โอเคครับผมให้ได้ประมาณเท่านี้นะครับผมนี่เดี๋ยวก็ให้เราค่อยๆย่องออกมาแล้วก็หมอบเข้าไปใต้ท้องรถใต้เครื่องบินได้เลยนะครับผมนี่ครับผมเวลาเรามุดเข้ามาได้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมดูดิ หญ้าโคตรสูงนะครับผมนี่แล้วไม่มีใครหาเราเจอแถวนี้ไม่ค่อยมีคนมาด้วยนะครับผมและเหตุผมที่ผมให้รถมาก็เพราะว่าแบบเผื่อบางคนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นจะไม่สังเกตไงเออเผื่อคนเห็นจุดแดงๆมาลองยิงมามันก็อาจจะโดนเป็นรถอาจจะไม่โดนเราเงี้ยเราอาจจะหนีทันหรือว่าอาจจะยิงสวนกลับมันคืนได้ก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้นี่เป็นจุดที่หญ้าโคตรยาวเลยนะครับผม จี เอ็ม แบบไม่ค่อยมาตัดหญ้าแถวนี้ไงเอออะไรแบบเห็นแบบไม่ค่อยมีคนมาละมั้งก็เลยไม่ค่อยสนใจจุดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบจุดซุ่มสำหรับสายแอบที่ดีอีกจุดหนึ่งได้เลยนะครับผมนี่จุดตรงนี้เนาะ แบบก็สามารถหันมองรอบๆทิศเห็นวิวดีอะไรดีนะครับผมจุดนี้ก็สามารถนอนหมอบก็ได้แบบยาวๆเลยนะแบบว่าแบบเป็นจุดที่ชิลที่สุดสำหรับที่ผมแบบเคยทำมาแล้วอ่ะจุดเนี้ยคือแบบทั้งดีทั้งชิลอ่ะครับแบบนอนแอบหมอบแล้งกันยาวๆเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมแล้วสามารถดักยิงคนได้ด้วยนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นเรานะเพราะเราหมอบอยู่นะครับผมโอเคสำหรับจุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมบางทีแบบยอดวิวไม่ค่อยเยอะผมไม่คิดว่าไม่ค่อยมีคนดูผมเลยไม่ค่อยทำนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม